เอา
รถคุ
สวัสดีครับของพวกผม
อ่า
Earth Kung อีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ
หาย ลงมา
เซิร์ฟเวอร์ของ
ไม่งั้นตาย มีธนูนะ
คิวที่สร้าง
มีธนูนะ มีธนูนะ
พี่เป็นพิธีกรจะมาดูการแข่งขันกันเฉยๆ
โอ้
จะลงไหม
นั่น เปิดคลิปได้ดีมากเลย แล้วประเด็นคือของแตกกระจาย
เพื่อเราเซกันไหม
ไม่ ไม่ต้องใช้ของก็ได้ ไม่ต้องใช้ของก็ได้ ไม่ได้มั้ง ก็ได้มั้ง
กูไม่ตาย
เพราะมึงกินแอปเปิล
เดี๋ยวเก็บของแป๊บเก็บ
กันไฟได้แล้ว
มึงอย่ายิงกูได้อีโด
ผมนี่เสกของเลย
ไอ้ได้เหี้ย นายยีโดนตีนอย่ายิงกู
เราจะมาดูการแข่งขันของสองคนนี้กันนะครับอ๋อ
เอาไอ้เฮียแม่งลงเบสล็อกเลย
นายยี
คุณเวฟเนี่ยโหหนีตะลุยไปไหนก็ไม่รู้
กูไปแล้ว
มันใส่เกียร์หมาเลยว่ะ
จะลงดีๆไหม
เฮ้ย อย่าสอยดิ
ไปแล้ว
ไอ้ใส่
ไอเวฟอะดิ โอ้ออกจะน่ารักยังจะสอยตัวอีก
แหมอะไรเผยดักกูอยู่ข้างบน
ใช่เลย มาฆ่ายิงซะดีๆ
ตูนี่เสกของไปเลย
แมว
โห หนีเลยอะ
ไอ้สัตว์ไม่ให้กูหนี สปีดเบรก
เฮดช็อต
ไอ้สัตว์ก็มึงเล่นดักอย่างเงี้ย
อ้าว ยิงตัวเองอีก โอ้โหโคตรปัญญาอ่อนเลย อยู่ดีๆมายิงตัวเอง แต่ของมัน save ให้นะ
เอา โด
เออมึงขี้โกง
จะรู้ไหมล่ะ
เว็บมานี่ดิ มาตรงนี้ดิ
ก็อยู่ดีๆของมัน save ให้ ก็ดีใจดิ
ก็มึงเล่นโปรอะ
โอ้เฮียแหละมึงมาดูไหมเนี่ย
เออรู้แล้วโปรมันถ้าเล่นโปรอะมันจะ save ให้เลยของอ่ะ
ปล่อยมันเถอะ
เจฟมาหาอะไรกูตายที่ของตกหมดเลย
กูบอกแก้วหัวหน้าห้อง
อ้าวไงจ๊ะ
กูหาลูกธนูอยู่เนี่ย
<laughs>
มานี่มานี่เดี๋ยวแจกลูกธนูออกมาข้างนอกออกมาข้างนอก
Hello my friend
ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกมาตรงสนามตรงนี้ดิ
สนามฟุยไปไหนเล่า
ไม่รู้เลย
นั่นอันนั้นเขาจะได้เห็นด้วย
กูรู้ว่ามึงของมึงใหญ่ก็ไปเลยไป
จะเอาลูกธนูเปล่า
เดี๋ยวดิแก
มึงจะเอาลูกธนูไหม
ไอ้เหี้ยกูได้แล้วมึงไม่ต้องเสือก
เออเดี๋ยวกู กราฟไอ้เหี้ยกูโยนทิ้งละ
เฮ้ยจ้าอยู่ไหนอ่ะ อย่าเพิ่งยิงกูเลย
ระหว่างเกมจะมียา Strength กับ Heal มาให้ด้วย แต่จะโยนตรงไหนก็ไม่ทราบเหมือนกัน เราจะสุ่มกันนะ
เคยอยู่นะเหี้ย
ไม่บอก
คิวอยู่ไหนคิวอยู่ไหนเอ่ยคิว
ไม่บอก
โอ้ยเจอหมวกด้วยล่ะ
หมวกเอิร์ธ
หมวกผมเอง อยู่ไหนเหรอ อย่ายิงเก้าอ้าว เด็ด กูจะเอายาไปไอ้นั่นให้
เอ้ยพิธีกรตัวสำคัญเลยนะเว้ยตายหาไปแล้วกูเห็นแหละ
แม่ช็อตใบคิว โอ้โห หน้าหนาดนกกู
อ้าว
อ้าว
ไอเวฟมึงวาร์ปอ่ะ อย่าอะไรเลย
กูยิงตูดเอ้ยกูฟันตูดมึง
ไม่ตายเว้ยถึก
เธอ
มานี่ก่อน มานี่ก่อน มานี่ก่อน
บักกระเทย
คิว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 ออกมาตรงสนามก่อน เดี๋ยวจะโยนยา strength 2ให้
อย่าบอกว่ามันรอต้อนรับละ
เอาว่าเปล่า เดี๋ยวโยนยา strength ให้ มียา regeneration ให้ด้วยล่ะ
กูไปละ
คิวออกมายังเอ่ย เดี๋ยวจะเสกยา เดี๋ยวจะ โยนยา strength ให้คนละอัน มาเร็ว
แมว
แมวไง ไอ้ ถ้ามึงสอยมึงตาย
ตัวเหี้ยอะไรอะ
ได้รับยา strength ยัง โอเค น่าจะได้แล้ว
เองเหี้ยอะไรมึงวะ
strength อ่ะ
ยิงแรงขึ้นอ่ะ
เออ เดี๋ยวเอาไปให้เขยด้วย เดี๋ยวมันจะเป็นการขี้โกงพี่คิวคิวคิว อึ๊บ เอายาไปให้ยังจะยิงอีก
อ้าว
อ้าว
อ่ะ
บักฮากระเทย
ไม่ใช่กระเทย
กระเทย
แต่ว่าของเคย
ลาช็อต ลาช็อต ลาช็อต
ไปรับยาสติงแล้วนะ
เคย
นี่จังหวะนี้ อ้าว หมาตัวไหนใส่วะ อ้าว
เอาล่วงตายค่ะเอา ตอนนี้กูอยู่ไหน
ไอ้เว้ยมึงสอยกูสองรอบ เดี๋ยวกูจะไปสอยมึงอีโต
อะไรกูเล่นไก่เขยอยู่
อีดอก เล่นเหี้ยอะไรโดนกู ไอ้
มันสะท้อน
สะท้อน
มึงว่ากูอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
กูไม่รู้ เดี๋ยวกูแท็กไป
เสีย
อย่าสอย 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 อย่าสอย
ไอ้สอย โอ้โหเห็นเลย
หมาตัวไหนสอยก็ไม่รู้อะ
ไม่ยังเคยแล้วกันกับเลงไอเวฟอยู่
ไอเวบ้า อย่าดิ
กูนึกว่าเคย
เคยเฮียอะไรบินได้แล้ว
มึงล็อกตอนเช้าไปเลยนะ
ทำไม
ไอ้สัสเป็นเหี้ยอะไรกูล่ะ
มึงยิงกูไอ้เหี้ย
กูไปแล้ว
ฮีพอง
ไอ้เหี้ย
ขอโทษด้วยครับคลิปนี้มีคำหยาบเยอะจัดเพราะว่าเก็บอารมณ์ไม่ไหว แม่งยิงตู
เยอะเลย โกงละ เฮ้ยเคยขี้โกง
เคยโกงนะ
โอ้หัวหน้าห้อง
โกงอะไรกะ
เก็บของอะไรวะตึ๊ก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 เนี่ย เร็วๆดิเนาะเด็กๆเขาไม่เห็นต้องออกมาข้างนอก
นอกเหี้ยอะไรน่ะ
ก็ต้องออกมาข้างนอก
อ้าวเวฟมึงแท็กมาไงน่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรกูอยู่ข้างล่าง
headshot
ใครตาย
ตายเองยิงไอ้เวฟแต่เกาะแม่งสะท้อน
ฮ่าฮ่า
protection ระดับ100อะ
ฮ่าฮ่า
หาพอ
มึงบินขี่นะ
อย่านะอย่าสอยนะใครสอยอีกวะ
เริ่มฆ่ากูมา
ฆ่าอะไรกูตายเองอย่าเหอะกูยิงมึงแต่กูตายอะเข้าใจปะ อย่านะอย่านะอย่าทำร้ายกันอย่างนี้
เฮ้ยยิงกูแย่
ใครอ่ะใครอ่ะ กูยังไม่ทันไปไหนเลยน่ะ
ค่อยมียาสเต็งเด้อ เดี๋ยวหายาฟื้นฟูไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อโดนสอย ฟื้นฟูทันทีมีไหมเอ่ย
อ้าว อ้าว
อ้าว
ใครทำเหี้ยอะไรกู
คิวเดส
อ๋อยิงตัวเอง
ก็ยิงได้ด้วย อ้าวไอ้สัส ยังไม่ได้เล่นเลยเหี้ยเดี๋ยวดิ
อ้าว
ให้กูเก็บของก่อน
ไม่ให้
แล้วกูจะใส่ชุดก่อนด้วย
ค่อยมียา regeneration ด้วยเด้อมาออกมารับยา regeneration กับสเต็งก่อน
กระเทย
เดี๋ยวจัดของก่อน
ไม่จัดไม่รอด้วยละ
ไอ้สัส กูออกดีกว่า
Wave fire and cool where shot by kill โอ้
เลือดตู รู้ไหมเว็บมันเหลือเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย แทบตาย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ให้เดาให้เดาก่อนเหลือเท่าไหร่
ครึ่งหลอด
ใช่เลยหนึ่งหลอดกับอีกครึ่งหนึ่งเกือบตายเป็นไงล่ะ
นี่เพื่อเป็นการให้เขา นะ9 นาทีแล้ว9 นาทีแล้ว
สวรรค์ช่วยชีวิต
What the fuck
ดีก็ให้จัง
เอ้า ยังไม่ได้ให้เลย ให้
โกหก หรือเปล่า
โกเจ็ด ชอบกินโกเด้งไม่ชอบกินโกหก เกี่ยวกันไหม
แม็กปะวะเนี่ย
เดี๋ยวโดนสอยอีกไปกวนตีเขาเดี๋ยวโดนสอยอีก
ไปก่อน โจโจ อ้าวเว็บออกจากทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
อ้าว
เออรอแป๊บนึง
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ไปคู่หายตัวไป
เก็บของเว็บเฉย
ให้ไวให้ว่องให้คล่อง
ตึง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 
ตึงตึงด้วย
ห้ามบินเดี๋ย
อะไรอะ
บินขี้โกง
อะไรถ่ายทอดสดให้น้องๆดู
บินไม่ได้เข้าใจไหม
ไม่ใช่สตรีมมิ่งเอ้ย
ห้ามบิน
อะไรอะ
แค่
ไม่ อยู่ตรงนี้จะสอยโดนปะวะน่าจะโดน โอเคเขาเข้ามาแล้ว
ธนูใครวะ
ยิงเขยเดี๋ยว
อ๋อ
โดนอีก ธนูระดับอะไร
น่าจะ100น่าจะนะ
ถ้า100ก็ของพี่ตอนนี้เอามายิงเล่นๆเฉย
ว้าว ช่างสวยงามจริงๆอ้าว หายไปไหนอะ
What the fuck นั่นข้างหลัง โอ้จังหวะนี้แรงมากเลยครับผม
ไป
นั่น
นี่แหละก็ตายดิ
โอ้จะปายาสปีดให้ซะหน่อยเถอะ
หรือจะเอา speed บ้างเดี๋ยวจะเป็นแบบยังไงอะ
อย่า รู้อย่าเถอะ
ดีเอาเหอะ
ไม่
ดี
ยิงกูเดอะแฟดอีกอะ นานจะสอยอีกแล้วจะสอยอีกแล้วจะสอยจะถ่ายแล้วให้ดูจะปิดคลิปแล้วนะ เวลา11โอ้ย
ไปไหน
ปิดคลิปดีกว่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาไปเพียงเท่านี้นะครับก็
จะรีบไปไหน
แบบนี้ผมสร้างกันเองนะจะลองเอาไปสร้างตามก็ได้แต่ อะไรอะจะเล่นกันกี่คนก็ได้นะผมไม่ขัดแต่ อะไรเดียวเฮ้ยจะยิงมาทำไม สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายครับผม